สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิว NISSAN TEANA เครื่อง สองจุดสี่ วี หก ไม่แก๊ส แปดหมื่นเก้าพัน บาท กดให้เห็นกันจะจะ รับประกันเครื่องเกียร์ หกสิบ วัน ย้ำอีกครั้ง แปดหมื่นเก้าพัน บาท รับประกันเครื่องเกียร์ หกสิบ วัน ภาษี หกแปด สวัสดีครับคุณผู้ชมครับเอาละครับผมวันนี้กลับพบกับ BigChorn รถบ้านอีกแล้วนะช่วงนี้จะพบกันบ่อยหน่อยนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมมีรถราคา หลักหมื่นนะครับแต่ตอนนั้นเนี่ยมันหลักล้านเลยทีเดียวนะครับต้องบอกว่ารถหรูหราหลักล้าน ขายในราคาหลักหมื่นนะครับคันนี้เนี่ยบอกเลยนะครับราคา แปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ NISSAN TEANA ปี สองพันห้า เครื่องยนต์ วี หก สองจุดสี่ ไม่เคยแก๊สนะครับภาษี หกแปด แล้วด้วยนะฮะแล้วก็ต้องบอกคุณผู้ชมอีกครั้งหนึ่งนะครับอีกอย่างหนึ่งก็คือรถคันนี้เป็นเอกสารรถประมูลนะครับนะฮะแล้วก็รถคันนี้ service จากช่างการนะครับผมรับประกันเครื่องเกียร์ให้เลย หกสิบ วันนะครับจริงๆก็ต้องบอกเป็นรถช่างการนั่นแหละ <laughs> นะครับคือรถช่างการ service เอ่อเอาไว้วิ่งอะไรนะครับนะแล้วก็ภาษีคันนี้หกแปดด้วยนะครับรับประกันการโอนนะครับทุกกรณีนะฮะเลขเครื่องเลขถังตรงหมดเลยนะครับเอาละก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปเต็มกันนะครับก็ ฝากคุณผู้ชมนะครับกดไลค์กด Subscribe ให้ช่อง BigChorn รถบ้านก่อนนะครับเวลาผมลงคลิปเนี่ยคุณจะได้ไม่พลาดในอนาคตนะเอาละครับไปรับชมคลิป ของเจ้าคันนี้กันเลยครับ เอาละครับคุณผู้ชมครับคันนี้เนี่ยเป็นรถยนต์ NISSAN TEANA นะฮะ เครื่อง สองพันสี่ นะครับเกียร์ออโต้นะครับรับประกันเครื่องเกียร์เนี่ยหกสิบวันเลยนะครับสำหรับรถมือสองราคา แปดหมื่นเก้าพัน เนี่ย เอ่อหารับประกันเยอะขนาดนี้ยากนะครับแต่ว่าก็กล้าให้นะครับเครื่องเกียร์นะฮะเกียร์กระตุกเกียร์ไม่ถอยเกียร์รอร้อนนะครับซื้อคืน นะครับหรือว่าจะซ่อมให้หรือว่าจะเปลี่ยนหรือจะฮอนให้เลยก็ยังได้เลยนะครับนะแล้วก็รถคันนี้ไม่เคยติดแก๊สนะครับช่วงล่างโคตรดีนะครับเครื่องเกียร์ดีมากนะฮะแล้วก็ยาง ยังดีด้วยนะครับยางปียี่สิบนะครับอีโคเปียนะฮะ Bridgestone นะตัวนี้นะครับศูนย์เสริมตรงหมดทุกอย่างเดิมนะครับสีสันมีริ้วรอยนะเดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมไปดูสีนะครับแล้วคันนี้เนี่ยเอ่อเอ่อใช้เป็นแบบ keyless นะครับนี่ใช้นี้ถ้าอยู่ใกล้ๆก็เปิดประตูได้เลย เห็นไหมครับ กดอีกทีก็ล็อก อันนี้ล็อกแล้ว นะครับนะ นะครับนี่มาดูภาษีหกแปดนะฮะ ภาษีหมดมกราหกแปดเลยทีเดียวนะครับสีสันเนี่ยก็เดิมๆนะครับ บางๆนะแต่ว่ามีริ้วรอยนะคุณผู้ชม นะครับนี่ ตรงนี้ทับกันชนหน้านะฮะต้องบอกว่าคันนี้เป็นรถที่นักการ service และเอาไว้ใช้งานเองนะครับข้างในนี่ต้องบอกเลยว่าโคตรหรูหราเลยนะครับเวลาขับมาผมขับมานี่ยังยังกับขี่เมฆนุ่ม ฮะนุ่มเลย นี่แล้วก็มีสีตรงนี้นึงนะครับนะ นะครับก็เป็นสไตล์ของนิสสันนะครับแต่ว่าสีเดิมนะ เออเป็นสไตล์ของนิสสันเขานะครับแต่ว่าสีเดิมจริงๆคุณผู้ชม นี่แล้วก็มีตรงนี้อีกนะครับ ตรงช่วงด้านท้ายนี่ตรงนี้ กันชนหลังนะครับ ตรงนี้มีเซ็นเซอร์ถอยหลังด้วย มีม่านหลังด้วยนะตัวเนี้ย ภายในลายไม้ครับ ตรงนี้กันชนหลังหนึ่งชิ้น แล้วก็กันชนหน้าหนึ่งชิ้น หลักๆเท่านั้นเองนะครับ แล้วก็มีหลังคาตรงนี้นิดนึง นี่จะมีเอ่อซีดๆนิดนึงนะครับ แต่ว่าจุดอื่นแล้วไม่น่าเกลียดเลยคุณผู้ชม นี่ยาง Bridgestone นะครับ นี่โอ้โหดอกเยอะนะครับ คือ แปดหมื่นเก้าพัน บาทเนี่ยแพงกว่าแคมรี่ไม้บรรทัดนิดเดียวนะครับคุณผู้ชม เล่มเอกสารครบเลยนะครับ เออเออเออนี่ เห็นไหมครับ อ่าภายในลายไม้หรูหราอ้าวโอเค เดี๋ยวไปดูห้องเครื่องก่อนนะไป เอาละครับ มาดูห้องเครื่องกันนะฮะ โอ้โห โช้คโคตรดีนะฮะ ห้องเครื่องนี่เห็นแล้วว้าวเลยผมบอกเลย ผมนี่แทบอยากจะซื้อไว้เองเลยแล้วโอนเปลี่ยนชื่อเข้าเป็นชื่อบุคคลนะครับ แต่ว่ารถประมูลรถบ้านมันไม่ต่างกันนะครับ แค่ต่างกันแค่ที่มาเท่านั้นเองนะครับ สามารถโอนได้ปกติทุกอย่างนะครับ แค่ รถก็ต้องบอกว่ารถประมูลเนี่ยมันคือรถที่ถูกยึดมานะ บอกคุณผู้ชมตรงนะฮะคุณผู้ชมน่าจะรู้แหละนะ อ่ะมาไล่ตั้งแต่คันหน้าแล้วกันนะ นี่คันหน้านะฮะ โอ้โหว้าวเวิล โอ้โห โอ้โหสันเจิดนี่ สันกำแพงสันป่าตองอ่านั่นมันเชียงใหม่ครับรถคันนี้เดิมนะฮะไม่เคยติดแก๊สด้วยนะ เครื่องยนต์ วี หก คือรับประกัน หกสิบ วันนี้ก็ถือว่าสุดยอดแล้วนะ นะครับถ้าเป็นรถใหม่ป้ายแดงนี่ก็รับประกันอะไรนะ สองปีหรือหนึ่งปีนะแล้วก็กี่หมื่นโลแสนโลอย่างใดอย่างหนึ่งถึงก่อนหรืออะไรเงี้ยนะฮะแต่อันนี้นี่หกสิบวันเอาไปเลย นะครับ จำนวนวันกี่กิโลก็ได้นะครับ อืมเป็นไงเดิมสนิทคุณผู้ชมนะครับนี่ สติกเกอร์นะครับนิสสันนะตรงฝากระโปรงนะครับเครื่องแห้งต้องบอกว่ารับประกันถึงหกสิบวันนะครับย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับกล้าพูดได้เลยครับรับประกันหกสิบวันรถเป็นอะไรนี่ เอ่อเกียร์เสียนี่ฮอนได้เลยครับจากช่างการนะครับเอ่อใครที่เคยติดตามผมในคลิปก่อนหน้านี้เนี่ยก็น่าจะรู้ดีว่าช่างการเนี่ยเป็นช่างที่มีฝีมือนะครับเรื่องโอเวอร์ฮอลเกียร์นะครับหลายๆท่านที่ผมแนะนำมาก็มาซ่อมแล้วก็จบไปเรียบร้อยแล้วด้วยนะครับอ่ะโอเคเดี๋ยวไปดูที่ภายในกันนะครับแต่ว่าคันนี้มาลองขับรับรองไม่ผิดหวังครับราคา แปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับเดี๋ยวช่วยค่าน้ำมันให้นิดหน่อยด้วยนะครับถ้าสนใจนะครับผมอ่ะไปดูภายในกันต้องบอกว่าเอ่อ กุญแจเนี่ยเป็นเป็นเอ่อเป็น การ์ดเนี่ยมันเปิดไม่ได้ครับต้องเอามือกดตรงนิดนึง นี่เราจะมีเสียงนะครับแล้วเวลาล็อกนะก็กด อ่าเนี่ยก็ล็อกแล้ว นะครับเวลาเปิดก็กดทีนึง ถ้าการ์ดไม่อยู่ที่ตัวเราหรือไม่อยู่ใกล้ๆเราเนี่ยมันก็จะไม่ออกนะฮะ อ่ะโอเคนะครับมาดูกันที่ภายในกันนะครับนี่ลายไม้เป็นไง ข้างๆนี้ก็นี่เป็นไงฮะ ก็บอกฮะพูดตรงเลยรถไม่ทำความสะอาดแล้วก็คือขายความจริงนะครับนะถ้าคนอยากจะขายจริงก็ต้องเก็บความสะอาดให้มันสวยแหละนะครับนี่นะครับนี่ ที่ใส่ของด้านข้างนะครับนี่ที่ที่เติมเอ่อน้ำมันที่เปิดฝาน้ำมันแล้วก็ที่เปิดท้ายนะครับผม โอเค นะครับแล้วก็เบาะปรับไฟฟ้านะฮะพวงมาลัยถุงลมนะครับ แล้วก็มี วิทยุ ซี ดี เดิมๆนะครับแล้วก็ Air Auto นะ นี่ ข้างในนี้ก็ใส่ ซี ดี ได้ด้วยนะครับนี่มี Book Service นะครับผมเบาะไฟฟ้าใช้งานได้หมดเลยนะฮะโอเคเดี๋ยวลองสตาร์ทเครื่องกันนะครับให้ทุกคนดูเลขไมล์กันนะครับ โอ้โห โอ้โหโคตรนิ่มคุณผู้ชมเดี๋ยวผมจะเบิ้ลให้ฟังด้วย โอ้โห สุดยอด สุดยอดเลยคุณผู้ชม ไมล์แค่ สองแสนหนึ่งหมื่นสองพันสองร้อยยี่สิบสอง กิโลเมตรนะฮะเกียร์เนี่ยเข้าอ่ะตอนนี้มันร้อนแล้วไม่มีผลหรอกแต่คุณผู้ชมมาลองตอนเครื่องเย็นได้เลยครับรับประกันแน่นอนฮะ หรูหรานี่โอ้โหช่องใส่เยอะคุณผู้ชม ดู ดูโอ้โห เอามีอีกโอ้โหเฮ้ย จะซ่อนอะไรจะซ่อนตังเมียซ่อนตังใครจะได้สบาย <laughs> โอ้โหเฮ้ยช่องเยอะเหลือเกินนะครับให้มาเยอะจริงๆนะครับข้างในนี้มีอีก นี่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 เลยป่ะเนี่ย บอกนะเฮ้ยมีให้ซ่อนอีกโอ้โห จะเยอะไปไหน นะครับนี่ใส่เกียร์ถอยนะฮะมาดูม่านหลังม่านหลังผมจะเปิดม่านหลังนะครับตรงนี้นะ เอ๊บมาแล้วมาแล้ว อ่ะเฮ้ยไม่มาวะเดี๋ยวเดี๋ยวนะ มาแล้วนะครับม่านหลังมีนะไฟเพดานเป็นไงโอ้โอ้โหข้างซ้ายอ่ะหลอดน่าจะขาดแหละไม่ใช่ปัญหาครับผม นะครับนี่ที่ใส่แว่นตานะครับออปชั่นขนาดนี้แต่ราคาแค่ แปดหมื่นเก้าพัน บาทเออไฟติดด้วย ราคาแค่ แปดหมื่นเก้าพัน บาทนะคุณผู้ชมลองตัดสินใจดูกันนี่ไฟก็ติดด้วยนะครับ แต่ก็ติดนะฮะนี่แอร์ออโต้ เดี๋ยวก็เร่งเร่งเร่งหน่อยเร่งหน่อยนี่ใช้งานได้หมดเลย นะครับโอ้โหเฮ้ย ไม่ธรรมดานะกับราคานี้โอ้โหหนาว คุณผู้ชมเอาละโอเคนะเดี๋ยวเราไปดูกันต่อที่ภายในด้านหลังกันดีกว่านะ มาเลยครับนี่เล่มเอกสารอยู่นี่นะครับเดี๋ยวให้คุณผู้ชมดูแล้วกันเฮ้ยเปิดไม่ได้เปิดไม่ได้เปิดถ้าเปิดแล้วถ่ายเดี๋ยว YouTube เอ่อลบคลิปเลยไม่ได้ไม่ได้ เอา นะครับเดี๋ยวผมปลดล็อกก่อน โอเคมาครับ นี่ด้านหลังก็โอ้โห อย่างกว้างคุณผู้ชมครับ อ่าผมจะขึ้นมานั่งแล้วนะม่านหลังก็ข้างหลังก็ ก็ขึ้นมาแล้วนะนี่คืออะไรเนี่ย นี่คือน่าจะเป็นที่ใส่ของนะ ที่เหน็บของนะครับเป็นเป็นผ้ายางนะครับตรงนี้เหมือนจะเอาขึ้นได้หรือเปล่าตรงเนี้ย ผมก็ไม่แน่ใจไม่ได้ไม่ได้นี่ที่วางแขนตรงกลาง ที่วางแก้ว เฮ้ยจะบอกนะอันนี้เปิดได้ โอ้โห เปิดไปหยิบของจากด้านหลังได้อีก เอ้ย ใช้ได้ใช้ได้นะครับ อ่าแปดหมื่นเก้าพันบาทนี่ไม่ขี้เหร่อ่ะไฟไฟอ่านหนังสือติดด้วยนะคุณผู้ชม โหกับราคานี้นะครับกระจกไฟฟ้าใช้งานได้หมดเลยเนี่ย สุดยอดเลยนะ อ่าแล้วก็มีแอร์ตรงนี้ด้วยนะแอร์หลังนะครับสำหรับผู้บริหารหรือจะพาลูกหลานไปเที่ยวเนี่ยข้างหลังก็แอร์เย็นทั่วถึงเลยนะครับคุณผู้ชมอ่ะโอเคนะสุดยอดถึงถือว่าเป็นรถที่ออปชั่นเยอะอีกคันหนึ่งนะครับของนิสสันนะฮะเดี๋ยวจะให้ดูนิดนึงแล้วกันนะแหมคุณผู้ชมบอกเฮ้ยชอน รถจะภาพเป็นไงวะโอ้โหอาร์คเอิร์ก จะจะตุ่มอาร์คเดิมจัด นะครับเดี๋ยวให้ดูให้ดูทุกบานเลยแล้วกันเราก็ชัดเจนอยู่แล้วนะ นะครับขายความเอ่อจริงนะครับนะไม่ใช่ว่าขายความหลอกนะฮะอืมแต่คลิปนี้ยาวก็ ก็ ยังไงก็ทนดูหน่อยนะครับนะฟังผมโม้หน่อย <laughs> นะครับเอาเอาก่อนที่จะไปดูประตูของนู้นนะเรามาดูท้ายกันเลยแล้วกัน นี่ กดตุ่มเบาๆนะครับถ้าคีคีเลตอยู่นะใกล้ๆนะนี่นะครับมาดูท้ายกันเลย ครับท้ายนี่เดิม นะครับ รถไม่เคยชนหนักเอาจริงน้ำก็ไม่เคยท่วมด้วยยางอะไหล่อยู่ครบเลยนะครับคันนี้ นะฮะอ่ะโอเคนะมาดูกันที่ยางอะไหล่นะครับ อันนี้อุปกรณ์ช่วยเหลือก่อนนี่อุปกรณ์นะครับถอดล้อขานแม่แรง เอ๊บนี่ยางอะไหล่นะครับรถไม่เคยติดแก๊สนะ ไม่เคยเลยนะครับจะมีกิ๊บเกิบคาอยู่แต่ว่ารถไม่เคยติดแก๊สจริงๆนะคุณผู้ชม เล่มเอกสารพร้อมโอนเลยนะเดี๋ยวเดี๋ยวไปดูตรงนี้กัน อ่า เอาล่ะ มาดูฮะ เรา ขายรถนะครับก็พูดกันตรงๆดีกว่านะนี่เม็ดอาร์ค นะครับผม มีหมดอ่ะอ่ะ รถมันบางๆนะคุณผู้ชม นะถ้าเคาะไปที่ปึ๊กปึ๊กปึ๊กแล้วเม็ดอาร์คเม็ดอาร์คยังอยู่เฮ้ยก็ต้องก็ต้องพิจารณาหน่อย <laughs> นะครับ โอ้โห โอ้โห โคตรกลิบโคตรกลิบ แปดหมื่นเก้าคุณผู้ชม เอกสารพร้อมโอนโอนได้เลยนะภาษีหกแปดนะครับพรบมีครบเลยนะครับบุ๊กเบิก กระจกไฟฟ้าใช้งานได้หมดแหละนะครับผมลืมลอง นะฮะอ่ะโอเคนะสำหรับใครที่หารถราคาแพงครับเดี๋ยวเรามาสรุปกันอีกทีนึงนะครับเอาละครับมาสรุปกันนะครับสำหรับวันนี้ก็ขายที่ แปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับอีกครั้งหนึ่งครับคันนี้เป็นเอกสารรถประมูลนะครับแล้วก็รับการเครื่องเกียร์หกสิบวันจากช่างการนะฮะ ราคา แปดหมื่นเก้าพัน บาทเนี่ยสำหรับสมาชิกช่องBigChornรถบ้านนะครับผมลดให้ได้ด้วยนะครับคันนี้ก็ซื้อขายกับนักการได้เลยหรือซื้อกับผมก็ได้นะเพราะว่าเป็นรถของนักการนะครับแล้วก็สวิตจากนักการรับการหกสิบวันเลยทั้งเครื่องและเกียร์ช่วงล่างดีมากเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานี่ไม่มีดังเลย นะครับแล้วหรูจริงฮะคุณผู้ชมเนี่ยวิจงวิทยุติดหมดอ่ะ เนี่ยโอ้โหเนี่ยตรงหลุมไม่มีก๊อกแก๊ก แล้วเหยียบโอ้โห เดี๋ยวปิดวิทยุก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะขับไปข้างหน้านี่ผมอยู่ตรงวัดไร่ขิง โอ้โห โอ้โห เสียงเครื่องดี ดีมากคุณผู้ชมเนี่ยเนี่ยเนี่ย ดูพื้นนะพื้นมันเป็นเป็นบ่อเป็นฝาท่อนะเดี๋ยวผมรูดเลยเดี๋ยวผมรูดเลยนะฮะ เห็นไหมฝาท่อข้างหน้านะ รูดเลย นี่รูดเลยไม่ใช่รถเรา <laughs> ไม่ใช่ครับผมก็รูดเพื่อรายงานคุณผู้ชมนั่นแหละครับนะครับว่ารถมันเป็นยังไงถ้ามันไม่ดียังไงคุณผู้ชมก็จะได้สัมผัสไงใช่ไหม ครับเอาอย่างตรงๆอย่างนี้ดีกว่านะครับแต่ผมบอกเลยว่ารถที่ผ่านมือช่างการมาเนี่ยผมโคตรมั่นใจเลยครับเพราะว่าตัวผมเองผมก็ service กับช่างการอยู่แล้วนะครับหรือว่านักการนะฮะนะครับเป็น ช่างที่มีฝีมือคนหนึ่งครับทั้งวางเครื่อง wiring อะไรต่างๆระบบไฟนะครับวางใจได้นะครับแล้วก็ราคาเป็นกันเองด้วยนะฮะ อ่าโอเคมาเดี๋ยวเรามาลองขับกันนะครับ เดี๋ยวผมจะแซงนะ แซงได้ โอ้โห ปกติรถรถรถหรูไม่มีใครกดเลยแต่ผมก็กดฮะบอกเลยผมต้องกดเพื่อเค้นเพื่อให้ เอฟ ซี ผมได้เห็นกันนะครับว่าถ้ามันไม่ดีเนี่ย มันก็จะจอดตรงนี้เลยนะครับแล้วโทร <laughs> อ้าวโอเคก็หยอกครับเราก็กดแบบพุดปานครับในชีวิตจริงเราไม่กดคันนี้อยู่แล้วนะครับนะเครื่องยนต์ วี หก นะครับระบบน้ำความร้อนสมบูรณ์มากๆเลยทีเดียวไม่เคยติดแก๊สเอกสารประมูลภาษีหกแปดนะครับย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับดูรถได้ที่ บิ๊กซีอ้อมใหญ่นะครับหรือว่า สามพัน นะตรงไหนได้หมดเลยนะครับโทร ศูนย์ แปด ห้า สี่ สี่ หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด เก้า คุณผู้ชมเอาละครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมต้องลาไปก่อนนะครับแล้วมีภาพนิ่งอยู่ช่วงท้ายคลิปด้วยนะครับBigChornรถบ้านลาไปเลย สวัสดีครับผม